สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาภาษาไทยในเรื่องมาตราตัวสะกด กับคุณครูนงเยาว์ทองขาวนะคะ พร้อมจะเรียนกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้างั้นเรามาทบทวนเรื่องตัวสะกดก่อนนะคะ ตัวสะกดคือพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์มี8มาตรา คืออะไรบ้างนะคะนักเรียน คือมาตรากก กด กบ กง กล เกย เกว และกลมนะคะ และในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องมาตราตัวสะกดกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมาเลยนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่16เลยค่ะ ในข้อที่4นะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำให้ตรงกับตัวสะกดในแม่กง กล กลม กก กด และกบนะคะ ในตอนแรกให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่อยู่ทางขวามือก่อนนะคะ อย่างคำแรก วิ่งแข่ง เพื่อนเล่น หางช้าง ชุมนุม ดินร่วน มุมมาม แล้วเรียนสังเกตสิคะคำว่าวิ่งแข่ง เป็นตัวพยัญชนะที่อยู่ท้าย คำเหล่านี้คือพยัญชนะตัวอะไร งองูใช่ไหมคะ งองูอยู่ในมาตราอะไรคะ แม่กงใช่ไหมคะลูก ก็นักเรียนโยงเส้นไปหาแม่กงเลย ต่อไปคำว่าเพื่อนเล่น มีตัวอะไรสะกด ก็โยงไปหาแม่เหล่านั้นนะคะ แล้วต่อไปนี้ให้นักเรียนเปิดต่อไปที่หน้าที่17นะคะทำแบบเดียวกันเลยนะคะ โดยการให้นักเรียนฝึกอ่านทำคำทางขวามือก่อน อย่างคำแรกเด็กเล็ก ผึบผับ ลูกรัก มิดชิด ซุบซิบนะคะ และคำว่ามดกัด หลังจากนั้นให้นักเรียนสังเกตดูตัวสะกดที่อยู่ท้ายคำนะคะ และโยงเส้นให้เสร็จ แล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งมาทางไลน์กลุ่มนะคะ และในการเรียนการสอนในวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน ในวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ